สิ่งที่เราทุกคนโหยหาก่อนลาจากโลกนี้ไป มีคนถามผมว่ามีอะไรบ้างที่ผมรู้อย่างมั่นใจว่าเป็นความจริง ผมตอบได้อย่างไม่ต้องลังเล จากการที่ได้ตกผลึกศึกษาค้นคว้าอ่านหนังสือ และจากประสบการณ์ชีวิตของผมเองใน สี่สิบเจ็ด ปีที่ผ่านมานะครับ สิ่งหนึ่งที่ผมมั่นใจว่าเป็นความจริงคือ เราทุกคนโหยหาความรู้สึกที่ตัวเองมีค่า เราทุกคนอยากรู้สึกว่าชีวิตเรามีความหมายสำหรับใครบางคนเราอยากรู้สึกว่าเราได้สร้างคุณค่าอะไรบางอย่างให้กับโลกนี้ เราอยากรู้สึกว่าเมื่อเราจากโลกนี้ไป เราได้ทิ้งอะไรบางอย่างให้คนจดจำเรา อะไรบางอย่างที่เรียกว่ามรดกแห่งชีวิตของเรา มรดกนี้มีคุณค่ามากกว่าเงิน มีคุณค่ามากกว่าทรัพย์สิน แต่เป็นคุณค่าและความหมายของชีวิตเราเอง ไม่นานมานี้ผมได้ฟังคนสัมภาษณ์โอปราห์เจ้าแม่ทอล์กโชว์มหาเศรษฐีและบุคคลที่ทรงอิทธิพลที่สุดคนหนึ่งของโลกนะครับ แล้วก็เธอก็เป็นฮีโร่ให้กับผมแล้วก็หลายๆคนในโลกนี้ด้วย เธอแชร์สิ่งหนึ่งซึ่งผมชอบในความคมและความชัดเจนของคำพูดเธอ เธอบอกว่าไม่จำเป็นที่ต้องเป็นคนรวยล้นฟ้า หรือรอเวลาสร้างโรงเรียนสร้างการกุศลยิ่งใหญ่บริจาคเงินมหาศาล แต่เราทุกคนสามารถสร้างมรดกชีวิตที่แท้จริงได้ด้วยการแต่ละชีวิตที่เราสัมผัส นั่นคือทุกชีวิตที่เปลี่ยนไปเพราะคุณไม่ว่าจะมาจากสิ่งที่คุณเป็น สิ่งที่คุณทำสิ่งที่คุณสอน สิ่งที่คุณพูด หรือผลงานของคุณเองที่มีประโยชน์ต่อใครบางคน ผมเห็นด้วยกับโอปราห์ว่าสิ่งที่เธอพูดนั้นเป็นความจริง ส่วนตัวของผมรางวัลที่มีค่าที่สุดในชีวิต ไม่ใช่รางวัล conductor หรือตำแหน่งต่างๆ ที่ผมเคยได้ในต่างประเทศ และไม่ใช่จำนวนเงินในธนาคาร แต่เป็นการมีโอกาสที่ได้สัมผัสเปลี่ยนชีวิตใครบางคนด้วยการสอนของผมผ่านสื่อต่างๆ ผมอยากฝากหลักคิดให้กับทุกท่านที่ฟังอยู่นะครับ เราทุกคนสามารถเป็นแสงสว่างให้กับชีวิตคนอื่นที่กำลังพบความมืดอยู่ คุณสามารถสัมผัสชีวิตผู้อื่นด้วยแสงสว่างจากตัวคุณ จากสิ่งที่เราเป็นพูดหรือทำ เขาจะจดจำคุณได้ และคุณจะรู้สึกได้ถึงความสุขที่เงินก็ซื้อไม่ได้ ผมขออวยพรทุกท่านให้เป็นแสงสว่างต่อสังคมเรานะครับ ผมบัณฑิต อึ้งรังษี สวัสดีครับ